คนที่ตัดญาติขาดมิตร คนคนนั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์ บาปข้อที่9นะครับการตัดเครือญาติใกล้ชิดคือการทิ้งเครือญาติ ต้องระมัดระวังนะครับการตัดญาติขาดมิตรถือว่าเป็นบาปใหญ่ หลายคนไม่รู้นะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ว่าวัตตะกุลลอฮัลลซีตะซาอะลูนะบิฮีวัลอัรฮาม พวกท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซึ่งที่พวกท่านนะขอต่อพระองค์และก็วันอัรฮามและก็เรื่องของเครือญาติด้วยอัรฮามก็คือมาจากรอฮิมมาจากแปลว่ามดลูกก็คือต้องระมัดระวังในเรื่องของเครือญาติด้วย ญาติของเราคือคนที่มีเชื้อสายเดียวกับเราอิสลามให้ความสำคัญกับเครือญาติดังนั้นมันใช่กันนั้นหรือคนที่พวกท่านเนี่ยหากว่าเขาเนี่ยปกครองแล้วก็จะสร้างความเสียหายบนพื้นหน้าพื้นแผ่นดินและเขาก็ตัดญาติขาดมิตรของพวกท่านดังกล่าวเหล่านี้แหละครับบรรดาบุคคลเหล่านี้ที่สร้างความเสียหายบนพื้นหน้าพื้นแผ่นดินคนที่ตัดญาติขาดมิตรดังกล่าวนี้พระองค์อัลเลาะห์ทรงสาปแช่งพวกเขาและทำให้ตาของเขามองไม่เห็นหูของพวกเขาไม่ได้ยินมีรายงานซอฮีฮ์นะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าลายะดคุลุนญันนะตะกอติอุรรอฮิม คนที่ตัดญาติขาดมิตร คนคนนั้นจะไม่ได้เข้าสวรรค์ชัดไหมชัดนะแปลว่าการตัดญาติขาดมิตรเป็นบาปใหญ่ครับไม่อนุญาต